ฉลามคนนี้จะมีแต่ตะวัน เรื่องรายวันวานให้ย้อนทิ้งไปได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราก็เป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ต่อใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำ
เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณ นายเอนเตอร์เทนอวอร์ดด้วยนะครับผมที่ให้เกียรติได้ให้นุ๊กปายมีรายชื่อเข้าชิงในครั้งนี้นะครับผมแล้วก็ คืออยากจะบอกว่า ตื่นเต้นกว่าอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตครับทุกคนครับ
ไปค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอบคุณนายเอนเตอร์เทนด้วยนะครับที่ให้โอกาส เด็กทั้งสองคนได้มาอยู่บนพรมสีม่วงแห่งนี้ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเราเสมอนะครับ ถ้าวันนี้เราอาจจะไม่ได้รางวัลกลับบ้านแต่ดีใจที่ได้เจอทุกคนในวันนี้นะครับ
ขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะคะเดี๋ยวให้เจอแฟนได้เลยใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ